Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม uke-uke อีกแล้วนะครับนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARAYA อีกแล้วนะครับผมใน chapter ที่3นะฮะของบุญนั่นเองนะฮะไปเลยนะฮะบุญเหมือนจะมาล่าท้าผีในนี้นะฮะใช้ iPhone อีกแล้วนะฮะ iPhone หรือเปล่าไม่รู้ไปทางไหนเลยเนี่ยทางนี้น่าจะไปไม่ได้นะนั่นไงล็อกนะฮะโอเคไปทางอื่นไม่รู้ว่าภาพกล้องหน้าผมนี่จะดีเลย์หรือเปล่านะครับ
แม่งเอ้ยน่ากลัวชิบหาย
<laughs> แม่งเอ้ยน่ากลัวชิบหายถ่ายรูปโลโก้แก๊ง3จุดถ่ายไงวะถ่ายไงอะถ่ายไงวะอ๋อเนี่ยกด E ยังไม่เห็นเปิดกล้องเลยมึงถ่ายแล้วฮัลโหลได้ละรูปหนึ่งฮะไปทางไหนต่ออ่ะเปิดได้ไง เมื่อกี้มึงล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอมีแมงสาบตัวหนึ่งฮะ
กูว่ากูคิดผิดแน่ๆที่ยอมทำตามที่ไอ้พวกนั้นสั่งเนี่ย
มึงคิดผิดปากว่ากันโอ้ยหาบุญหน่อยไม่หาจริงผมว่าของบุญนี้น่าจะน่ากลัวสุดแหละมีอะไรวางอยู่ฮะวิธีเห็นผีใบที่1ใส่เสื้อผ้าของคนตาย2เล่นผีถ้วยแก้ว3นอนในโลงศพทำไมมีวิธีเห็นผีอยู่ใน Fuck What the fuck Oh my god โอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้เป็นเงาดำๆนะฮะจะต้องไปทางไหนเลยเนี่ยนี่ก็ไปได้หูทางมันเยอะอะผมไปทางนี้ก่อนก็ได้ฮะทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีทางนี้ไปไหนได้วะอ้าวไม่ได้นี่ให้มาทำไม วิ่งวิ่งตอกแตกตอกแตก ถ้าวิ่งไม่ตลกแน่เลย อยากเห็นท่าตอนวิ่ง โอเคเรามาห้องนี้นะฮะที่เราเปิดประตูเอาไว้ ห้องอะไรวะเนี่ย เหมือนจะห้องควบคุมห้องวงจรระบบอะไรอย่างงี้นะ มีแมงสาบอีกแล้ว วันนี้ไงโลโก้ เฮ้ย เสียงใครหัวเราะ ผมได้ยินเสียงหัวเราะนะฮะไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า ผมปรับเสียงให้มันดังกว่านี้ดีกว่า ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่า โอเค นะประมาณนี้แล้วกัน ทางนี้ไปไง เดี๋ยวนะห้องรักษาศพห้องดับจิตชัดๆห้องเนี้ย โอ้ยน่ากลัว ทางนี้เราไปมาแล้ว เฮ้ยต้องทางนี้ มีตรงนั้นมีทาง
อื้อหือ
มืดได้อีก
มืดได้อีก
เกลียดแม่งว่ะ <laughs> แม่งหา ไปไหน เราขาดรูปอีกรูปหนึ่งนะฮะ อันนี้ห้องนี้เรายังไม่ได้ไป อันนี้คือทางที่มาไม่ได้ใช่ไหม นี่เรายังไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะโอเค เสียงอะไรวะ มีครอบครัวหนึ่งซึ่งจัดว่าเป็นครอบครัวเศรษฐีโชคร้ายผู้เป็นพ่อเสียชีวิตลง ลูกชายเลยต้องอยู่กับแม่ที่แก่ชราเพียงสองคนตัวลูกชายเป็นคนที่มีจิตใจหยาบช้าปราศจากความกตัญญู โทรศัพท์ดัง โอ้โหเปิดรอเลยเหรอ นี่อะไร กล่องสีแดงที่ทำจากหนังสัตว์ดูเหมือนว่ามันจะถูกล็อกเอาไว้ เสียงโทรศัพท์มาจากไหนวะ แถวนี้แหละ เปิดให้ละ เอามึงปิดไฟทำไม เอา อะไรวะเนี่ย ห้องดับจิตเหรอฮะ ไอ้เหี้ย มีคนโทรเข้ามา มันมือถือรุ่นเก่าที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว น้ำมันดังได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห บุญมึงกลัวผีไม่เหรอแล้วมึงจะเดินลงไปหาเขาทำไมเนี่ย โอ้ my god ใครวะหน้าเอาหายไปแล้ว มีอะไรอยู่ตรงนั้นฮะ อุ้ยศพศพ เดี๋ยว
วันนี้มาริสาชวนเราออกไปดูหนัง
มาริสาชวนเราไปดูหนังเอาเป็นบันทึกของ araya อีกแล้วนะฮะ
ปกติเราแทบไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากออกนะ แต่สายตาของคนรอบข้างต่างหากที่ทำให้เราไม่กล้าไปเจอใคร
แต่เสียง อารยาเนี่ย <laughs> เสียงน่ารักชิบหาย
แต่มาริสากลับทำให้เราลืมคนรอบข้างไปเลย <laughs> ขอบใจนะ
โอ้ย พอรอหนึ่ง
หนังวันนี้ไม่สนุกเลย ดูแล้วเครียด
อยู่แล้วเครียดนะ
ผู้หญิงที่ท้องก่อนแต่งแบบนี้ การวางตัวและใช้ชีวิตมันกดดันเกินไป
อ๋อเขาไม่ชอบนะฮะอะไรแบบนี้
ขอโทษนะมาริสาที่เดินออกมากลางเรื่อง
แต่
แต่มาริสาก็ไม่เห็นว่าเราเลยนะ
มาริสาก็ไม่เห็นว่าอะไรเรา เพื่อนไม่ว่าไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่ชอบนะครับ โอ้โหศพไข่ไปเนี่ย คลิกซ้ายค้างเพื่อดึง โอ้เช็ดเค โอ้เช็ดเค เอาเร็วเอาเร็ว ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวกุญแจมาแล้วหนีแป๊บขึ้นไอ้บุญวิ่งบุญวิ่งบุญ บุญมึงเปิดไฟไม่ได้เหรอบุญ ทำไงอะ <laughs> หมุนติ้ว กุญแจไขไม่ได้เหรอครับ อ๋อไปแล้วนี่ โทรศัพท์มึงไม่เปิดไฟเหรอ ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครอะ ไม่หัวเขาแปลกๆนะเหมือนไม่มีหัวเลย ทางนี้ไปได้ไหม ทำไมโทรศัพท์มึงไม่เปิดแล้วอะเปิดไม่ได้เลยเนี่ย แสดงว่ามันบังคับนะเหมือนแบตหมดหรือเปล่า โอเคเปิดประตูฮะ ห้องอะไรไหมเนี่ย โอ้โห หุ่น มีลิฟต์นะฮะ ไปทางไหนเนี่ย มืดเกิน มองอะไรไม่เห็นเลย โอเคน่าจะต้องมาทางนี้ฮะมันปิดไฟให้เราซะขนาดนั้น หากุญแจเพื่อเปิดประตู แล้วกุญแจเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอครับ ห้องน้ำหญิง ไม่มีอะไรนะ ห้องน้ำชายล่ะ นี่ไง เฮ้ยมาไง <laughs> ไอ้บ้าออกไป <laughs> โอ้โห อุ้ยหายไปแล้ว หายตอนหน้าตอน โอเคหุ่น นี่ เฮีย เงี้ย โอ้ยไอหุ่นเวนเนอะ ลิฟต์มาดิลิฟต์โอ้ยลิฟต์ นี่มันชั้นอะไรวะเนี่ย โอ้ยยืนจ้องหน้าผมงี้เลยเหรอพี่ เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยลิฟต์ โอเคอยู่ชั้น B นะฮะ กูเข้าก่อนแหละ เอาติดอะไรเนี่ยเอาติดเอาติด เอาติด
ฮัลโหล
อ๋อ
ฮัลโหล
บักเฉยโอเค
ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยกูขึ้นมาด้านบนแล้ว
มึงอย่าแอบลักไก่นะเว้ย กูซ่อนกล้องไว้ในนั้นหมดแล้ว
ซ่อนกล้อง
กูรู้แล้ว
กล้ามาซ่อนกล้องได้ไงวะ
จะให้กูทำอะไรอีกอะ
มึงไปที่ห้องน้ำด้านในกูวางหนังสือไว้อยู่ให้มึงทำตามนั้นหมดเลยนะ
สั่งกูแม่งแต่ละอย่างไม่เกรงใจพระกูเลย
มึงอย่าเบี้ยวนะเว้ยไอ้บุญเสร็จงานนี้เดี๋ยวกูยกหนี้ให้มึงหมดเลยเฮ้ย
ว้ายบุญจริงๆเลย
ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยโทรศัพท์เป็นอะไรของแม่งวะเนี่ย
ตอบไม่ได้ยินด้วยนะ โอเคเมื่อกี้บายอยู่ก็วาร์ปเข้ามา เปิดอะไร โอเคผมว่าตรงนี้น่าจะไปไม่ได้นะฮะชัวร์ เกมนี้เปิดไฟทางไหนไปทางนั้นอะ นั่นไข่มันอะเชื่อมไฟอยู่ เฮ้คุณครับไม่หายไปละมันไม่ได้เชื่อมไฟ โอ้โหกูวิ่งมาไม่ได้เปิดห้องไปไหนเลยนะห้องนี้ใช่ไหม แต่ยังไม่ได้สำรวจห้องไหนเลยเดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา มีอะไรให้อ่าน แล้วตัวเขาก็ออกเรือไปแต่พอมันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านแล้วกัน ผมว่าผมต้องขาดอะไรสักอย่างเดี๋ยวไปทางอื่นก่อนนะฮะ ไปนั่งเรียบเรียงประโยค ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี โอเคมีหลายอย่าง มีหลายทางให้เลือกไปนะฮะ ตรงนี้ล็อกอยู่นะฮะ โอเค แล้วเราก็มาทางนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเข้าห้องก่อนละกัน เข้าไม่ได้ โอเค มีอะไร เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถต้นไม้ เมื่อเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบจักรยานยนต์คันสีแดงจอดล้มคว่ำอยู่ข้างทางสภาพพังเสียหายยับเยิน ห่างออกไปไม่ไกลพบร่างผู้เสียชีวิตไม่ทราบชื่อสภาพศีรษะขาดครึ่ง คาดว่าผู้เสียชีวิตขี่จักรยานยนต์ด้วยความเร็วสูงและประมาทไปโดนลวดที่ขึงระหว่างต้นไม้ตัดส่วนของศีรษะขาด เชด คนนั้นเปล่าวะ ที่กูเจอที่หัวขาดอะ โอเค506ห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ย รู้สึกมีห้องน้ำ เฮ้ยกุญแจอะไรอะ กุญแจเคาน์เตอร์พยาบาลโอเค โอเคไม่มี jump scare นะฮะ <sighs> เคาน์เตอร์พยาบาลก็ห้องนี้เลย โอเค ดีนะไม่ต้องมานั่งไขกุญแจนะเปิดได้เลย โคตรเท่ ไม่มีอะไรเลย นี่อะไร กด E เหมือนสับไฟเนาะ อ๋อสับให้เราเดินไปต่อได้ถ้าเมื่อกี้เราไม่สับคงโดนช็อตตายใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ นี่อะไรทำไมโดนขังโดนล็อกไว้ล่ะ นี่ห้องที่เรามาเมื่อกี้ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ไปไม่ได้อ๋อนี่ไงอ๋อเราต้องมาปิดไฟตรงนี้ไม่งั้นเราเข้าไม่ได้ใช่ไหม เราเข้าไม่ได้ โอเคห้องนี้เข้าได้ทางนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราจะเข้ามาในห้องน้ำชายนะครับ มีหนังสืออะไรวะ ประตูปิดเองด้วยนะ กุญแจโซน B โซน B คือตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่ เดี๋ยวขอวิ่งไปตรงนู้นน่าจะตรงนู้นนะฮะทางซ้ายที่เรายังเปิดไปไม่ได้ตอนแรก โอเค วิ่งไปวิ่งไป น่าจะใช่นะฮะตรงนี้น่าจะเป็นที่เราเก็บกุญแจมาโอเคเปิดได้แล้วจริงด้วย โอ้ตรงนี้สว่างขออยู่ตรงนี้ได้ไหม <laughs> โอ้ขออยู่ตรงนี้ได้ไหม นี่อะไร หลายวันก่อนฉันได้ถูกส่งเข้ามานอนรักษาตัวในโรงพยาบาล สถานที่ที่ฉันไม่ชอบมันซะเลยแต่การที่ต้องมานอนพักห้องรวมที่ทำให้ฉันเกลียดสถานที่แห่งนี้ฉันเห็นคุณตาแก่ๆ <laughs> ฉันเห็นอะไรฉันเห็นคุณตาแก่ๆคนหนึ่ง แกอยู่ถัดจากฉันไปอีก2เตียงดูเหมือนแกจะมานอนอยู่ที่นี่ก่อนฉันนานแล้วสภาพคุณตาที่ถูกเจาะลำคอทำให้ฉันกลัว ยิ่งพอตกกลางคืนคุณตาชอบส่งเสียงร้องประหลาดประหลาด เจาะคอนี้น่าจะเป็นพวกมะเร็งกล่องเสียงหรือเปล่าครับสูบบุหรี่ เสียงอะไรวะ กูอ่านปุ๊บนี่เสียงประหลาดมาเลย จะเป๊ะเกินไปแล้ว ไปไม่ได้เลยนะ โอ้ โอ้ย ตกใจ มีคนกดติดตามทวิตตอนนี้นะ ผมลืมปิดขอโทษที นะฮะ เด้งเฉย ปิด โอเค ปิดแล้ว เพราะว่า ให้เสียงเพลงซิริวะ หา โอเค อารมณ์ดีเลย โอเค เสียงอะไร เสียงอะไรร้องอาด นี่ไปไม่ได้ เป็นเสียงออดเตือนอะไรสักอย่าง แล้วเข้าไปยังไงเลยเนี่ย อ๋อ เข้าตรงนี้ โง่เอง กดปิด เมื่อกี้ห้องอะไรดัง 501เหรอ เดี๋ยวลองไปหาห้อง 501 โอ้ย โอ้ย มีคนกดติดตามอีกแล้ว ฮัลโหล กูตกใจ ดังได้ไงวะ ปิดไปเลยเนี่ย โอ้ย เอาฮาไปดิ หรือว่ามันเป็นของเกมวะ ตกใจจริง นี่แกเปิดรอเลย อ๋อ ห้องนี้ใช่ไหมที่มันทำไว้ให้ หรือว่าไม่ใช่วะ จุดธูปเพื่อทำพิธี เดี๋ยวขออ่าน ก่อนนะฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้แล้ว และยังเป็นวันที่ฉันรู้สึกเศร้าที่สุดตั้งแต่อยู่ที่นี่ คุณตาที่อยู่ในห้องเดียวกันได้เสียชีวิตไปแล้ว ฉันเห็นคุณยายคนนั้นมองร่างคุณตาขณะที่บุรุษพยาบาลนำร่างคุณตาไป ยายมีสีหน้านิ่งเงียบไม่นิ่งเงียบ ไม่มีน้ำตา แต่ในแววตาแฝงไปด้วยความเศร้าโศกจนทำให้ฉันรู้สึกเศร้าไปด้วย โอเค แสดงว่าต้องมีคนตายในห้องนี้แน่ นี่กุญแจ ห้องอะไรวะ ไม่ได้ดู <laughs> ล็อก นี่ใครเนี่ย จุดธูปเพื่อทำพิธี จุดไงอะ ใส่เทียน วางกระถางธูป แสดงว่าต้องไปหากระถางธูปกับเทียนใช่ไหม แล้วมันอยู่ไหนอะครับ นี่เหรอ ไม่มี แสดงว่าไม่ใช่ แสดงว่าต้องไปทางอื่นนะครับ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวขอลองวิ่งไปก่อนนะฮะ ตืดตืดตืดห้องนี้เปิดได้แล้ว อยู่ในห้องนี้หรือเปล่า ช่วงไหนวันนี้ฉันเห็นคุณยายแก่คนหนึ่งมาเยี่ยมคุณตาที่อยู่ร่วมห้องทุกวันเลย บางครั้งยายก็มานอนเฝ้า อ๋อ มันเป็นก่อนอันเมื่อกี้นะฮะ ผมเปิดไม่เรียงกัน ขอโทษด้วย เอาติด เข้าไม่ได้ฮะ ได้แต่เปิด โอ้ย บักหา ใครเอา พยาบาลไว้ตรงนี้ ควรทีน นี่อะไร เทียนเหรอ ในห้องนี้มีอะไรไหมครับ ไม่มีเนาะ เฮ้ย โอ้โห มีสองด้านไม่บอก <laughs> ตกใจเบิด โอเค เดี๋ยวเราเอาเทียนมาวางฮะ โอเค เหลือกระถางธูปใช่ไหม ต้องอยู่ในสักห้องหนึ่งแหละฮะ เฮ้ย เอางั้นเลยบ่ เออ แล้วกระถางธูปมันอยู่ไหนวะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ ผมหากระถางธูปไม่เจอฮะ ขอวิ่งวนสักพักหนึ่งก่อนนะฮะ อยู่ไหนวะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยจริงดิ ไม่มีนะครับ เอ๊ แล้วกระถางธูปมันอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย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 อะไรอะไร ประตูเปิด ประตูห้องน้ำเปิดได้เฉย อ๋อนี่ไง อยู่ในนี้ โอเค ก็หาไปเถอะไอ้บ้า มีรอยเลือดด้วยนะ จุดธูป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ให้นั่ง โอเค เอา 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 อะไรวะเนี่ย โอ้ชิต <laughs> มีเสียงระฆังฮะ เพลงสโบราณเลยกูจะติดลิขสิทธิ์ไปได้เฮ้ย อย่าติดลิขสิทธิ์ก็โบ เหมือนเปิดเพลงให้คุณตาฟัง เสียงเริ่มแปลกๆแล้วฮะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ my god เฮ้ย เสียงคุณตา คุณตาครับตายไปแล้วอย่ามาลองรอผมเลยครับ โอ้หายไปแล้ว ใครเคาะประตู ไม่ต้องเคาะ โอ้ยเสียงอยู่ข้างหู เสียงอยู่ตรงนี้เลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้จะทับเสียงสิริพลอภัยพงษ์ดังตอนนี้นี่กูหาลืมเลยนะ ใครอะใครอะ อ้าว เดี๋ยว กูมาอยู่หน้าโต๊ะนี้ได้ไง อยู่ พุ่งมาตรงนี้ ไอ้บ้าเกมบั๊ก ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเค โอเคโอเค น่าจะต้องไปทางไหนเนี่ย ให้ไปทางไหนต่อแล้วครับเนี่ย น่าจะไปทางนู้นนะฮะ เฮ้ยห้องนี้เปิด อ๋อกูเปิดไว้เอง กูงงอะไรวะ <laughs> เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงประตูเหรอ อ๋อสนิมขึ้น
พี่ราม พี่ราม
พี่ราม เฮ้ยตัวอะไร กลับมา chapter 4แล้วนะฮะมาลิสา
มาริสา
กลับมาเล่นมาลิสาอีกแล้ว
มาริสา
โอเค
มาริสา
อันนี้คือ araya เหรอ อารยาเรียกมาริสามาริสาตื่นแล้วฮะอ้าวมาริสายังไม่ตายยังไม่โดนแทง โอเคโหถือว่า มาริสายังโอเคอยู่นะฮะ เฮ้ยดีที่มาริสายังไม่ตาย โอเคโอเคเอาใจช่วยมาริสานะฮะแม่หนองโพของเรา ดูซิจะมีอะไรให้ดูอีกไหม จอดำนานจัง <laughs> โหลดเกมไหนมา
โอ๊ย
โอ้ยเจ็บนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจ็บ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ที่นี่มันโอ้โหเสียงมาริสาน่ารักมาก
ที่นี่มันที่ไหนอะ
โอเค น่าจะเป็นตอนที่ไอ้จิตมันวิ่งไล่ตามรามไปแล้วนะฮะ แล้วมันก็ทิ้งเราไว้เนาะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันเลยนะครับ ยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ปุ่มกระดิ่งนี่สำคัญมากๆเลยนะฮะ YouTube มันปรับใหม่นะฮะ น้องต้องกดนะฮะ ไม่งั้นจะไม่เห็นคลิปพี่นะฮะ แล้วก็นะฮะ ถ้ากด Subscribe นะฮะ กดได้ที่ปุ่มนี้เลยนะฮะ เป็นรูปโลโก้อยู่ทางซ้ายนี้นะฮะ แล้วก็ใครจะกดดูคลิปเก่าๆนะฮะ เชิญข้างบนนี้ได้เลย นะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ใครจะโดเนทเชิญลิงก์ด้านล่างนะครับผม